สวัสดีครับผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับผม คลิปนี้นะครับผมลุงชัยจะมารายงานราคาพริกแดง ขายออกหน้าตลาดไทวันนี้นะครับผม เป็นราคาขายส่งนะครับแบบยกถุงนะครับผมนะครับแต่ก็เขาก็เฉลี่ยไว้เป็น ราคาต่อหน่วยกิโลกรัมนะครับผมราคาวันนี้นะครับณวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับ 2563 นะครับผม ราคาพริกแดงซุปเปอร์ฮอตนะครับผมก็อยู่ที่ 50 บาทถึง 65 บาทต่อกิโลกรัมนะครับผม ส่วนราคาพริกเขียวนะครับซุปเปอร์ฮอตนะครับก็อยู่ที่ 43 บาทถึง 50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับผม ซึ่งราคานี้นะครับก็เป็นราคาที่ถือว่านะครับ เป็นราคาดีนะครับผม นะครับ เกษตรกรนะครับ เจ้าของสวนพริกนะครับผม ก็จะได้ขายราคาหน้าสวนอยู่ที่นะครับ ต่ำก็คือต่ำกว่าราคา ขายส่งออกของตลาดไทนะครับต่ำกว่า 10 บาทนะครับผม ก็คือราคา ขายออกหน้าตลาดไท 50 ถึง 65 บาทนะครับ ราคาหน้าสวนของเกษตรกรก็จะได้ขายอยู่ที่นะครับ ไม่ต่ำกว่า 40 บาทนะครับถึง 50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับผม นะครับราคาก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนราคาพริกเขียวนะครับหน้าสวนก็จะได้อยู่ ประมาณ 35 นะครับถึง 45 บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ถือว่าเป็นราคาดีนะครับ ของเกษตรกรนะครับที่จะได้ขาย ราคาพริกนะครับที่ ดีกว่าช่วงนะครับเดือนก่อนๆนะครับผม นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ พริกก็จะออกสู่ตลาดน้อยนะครับเนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น เกษตรกรนะครับที่ปลูกพริกอยู่ในพื้นที่ของการทำนาข้าวอย่างนี้นะครับ เกษตรกรก็จะถอนต้นพริกออกแล้วก็เตรียม ไถ เพื่อที่จะหว่านข้าวนะครับผมนะครับ แล้วก็บางรายก็ปลูกในพื้นที่ที่มีน้ำเป็นลักษณะของ สระน้ำอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำ ช่วงนี้นะครับน้ำก็จะ ลดน้อยลงไปนะครับไม่พอที่จะ นำมาลด สวนพริกนะครับ เกษตรกรก็จะนะครับหยุดการให้น้ำพริกนะครับแล้วก็ปล่อยให้ต้นพริก ตายไปนะครับผม นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงนี้พริกก็จะมีโรคระบาดมากนะครับ แล้วก็พวก เพลี้ยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟนะครับที่มักจะระบาดในช่วงนี้ แล้วก็ มักจะ นำเป็นสาเหตุนำ เชื้อไวรัสนะครับระบาดสู่พริกนะครับ ก็จะทำให้ต้นพริกนั้นติดเชื้อ นะครับ ติด ไวรัส กันเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็จะทำให้ ต้นพริกไม่สามารถที่จะออกดอกออกผล ดกเหมือนปกตินะครับ ก็จะทำให้พริกออกน้อยนะครับ และอีกหลายๆสาเหตุหลายๆปัจจัยนะครับ ที่ทำให้พริกออกสู่ตลาดน้อยนะครับ แต่ ความต้องการของตลาดกลับ มี ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ มีการใช้พริก ตามปกตินะครับ ซึ่งก็จะทำให้พริกนะครับ ขาดตลาดและก็ไม่พอใช้นะครับ ก็ ทำให้ พ่อค้านั้น ปรับราคาขึ้นนะครับผมนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลให้เกษตรกรที่ยังดูแลสามารถดูแลหรือเก็บพริกออกสู่ตลาดได้ ก็จะมีราคาที่ ได้รับราคาที่ดีขึ้นนะครับผมนะครับ เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ปลูกพริกดูแลพริกมา นำเสนอแบ่งปันเพื่อนๆพี่น้องๆได้ดูไปด้วยกันนะครับผมนะครับ เอาละครับสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ